อีกประเด็นหนึ่งนะคะ อยากจะชวนคุณผู้ชมไปคุยและขยายวันนี้เป็นเรื่องของผู้สูงอายุเนี่ยแหละค่ะ คุณภาพชีวิตของเราทุกคนทุกช่วงวัยขึ้นอยู่กับโจทย์ใหญ่ในการแก้ของสังคมไทยก็คือเรื่องผู้สูงอายุ ถ้าพูดถึงเรื่องผู้สูงอายุ มีการปักหมุดรายงานเข้ามาในแอปพลิเคชัน C-Site ต่อเนื่องนะคะ นับเฉพาะ หนึ่ง ปีที่ผ่านมา มีการสื่อสารประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับผู้สูงอายุในแอปพลิเคชัน C-Site กว่า หกร้อย หมุด หกร้อย สถานการณ์ จากทั้งหมดที่มีการรายงานเข้ามากว่า แปดพัน หมุด แปดพัน เรื่องนะคะ เรื่องผู้สูงอายุสำคัญค่ะ ใน ยี่สิบสาม ข้อของ เอ็ม โอ ยู แปด พรรคร่วมรัฐบาลก็มีการระบุถึงการขับเคลื่อนการสร้างระบบสวัสดิการดูแลประชาชน ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงสูงวัย โดยคำนึงถึงความเหมาะสมต่อภาระการเงินการคลังในระยะยาว แต่พอหลายคนเอาโจทย์เรื่องการเงินไปเทียบกับนโยบายที่หลายพรรคร่วมหาเสียงไว้ก่อนหน้านี้ก็จะพบว่ามีข้อกังวลใจเกี่ยวกับการใช้การเงินการดูแลสวัสดิการผู้สูงอายุนะคะ เราดูข้อมูลภาพกว้างกันก่อนค่ะ พบข้อมูลจากกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ระบุว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยเรามีประชากรทั้งหมด หกสิบหกล้านเก้าหมื่นกว่าคนนะคะ ในจำนวนนี้คิดเป็นสัดส่วนผู้สูงอายุอยู่ที่ สิบสองล้านห้าแสนกว่าคน คิดเป็นร้อยละก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศนะคะ ย่อยข้อมูลลงไปกว่านั้นจาก สิบแปด ล้านกว่าคนในจำนวนผู้สูงอายุ แบ่งเป็นผู้สูงอายุที่อายุระหว่าง หกสิบ ถึง หกสิบเก้า ปีร้อยละ ห้าสิบหกจุดสองห้า ค่ะ ผู้สูงอายุที่อายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเก้า ปีอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดห้าสอง และผู้สูงอายุที่อายุ แปดสิบ บวกขึ้นไปเนี่ยนะคะ อยู่ที่ร้อยละ สิบสี่จุดสองสาม ส่วนใหญ่กลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่กันเยอะๆจะอยู่ในพิกัดภาคกลาง แล้วก็พื้นที่ภาคอีสานนะคะเวลานี้ค่ะท้องถิ่นหลายๆท้องถิ่นมีความพยายามที่จะแก้โจทย์เรื่องนี้ ยกระดับคุณภาพชีวิตให้ผู้สูงอายุในหลายมิตินะคะ ภาพหนึ่งปักหมุดรายงานเข้ามาจากพื้นที่ภาคอีสานค่ะคุณผู้ชม จากตำบลบกอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ภาพนี้คุณขวัญชิตโพกระสังนักข่าวพลเมืองของเราที่นั่น จะพาไปดูการสร้างสีสันความคึกคักของผู้สูงอายุในชุมชน จากกิจกรรมง่ายๆ อย่างการแข่งกีฬาสีในชุมชนนี่แหละค่ะ เป็นภาพบรรยากาศที่ผู้สูงอายุเดินขบวนพาเหรดแล้วก็จัดกิจกรรมร่วมกันนะคะ สนุกสนานค่ะ แล้วก็บรรยากาศต้องบอกว่ากระชับมิตรของผู้สูงอายุในชุมชนนะคะ ผู้จัดก็ยิ้ม ผู้ร่วมงานก็ยิ้มค่ะ ตั้งแต่ขบวนพาเหรดเริ่มต้นนะคะ คุณตาคุณยายก็ได้ออกกำลังกายยืดเหยียด รวมถึงมีกีฬามหาสนุกค่ะ ง่ายๆเลยเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มีปิดตาตีปี๊บด้วยนะคะ แต่งตัวให้เพื่อนโยนบอลใส่ตะกร้า สร้างสีสันความสนุกสนานกับกิจกรรมนี้ ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้สูงอายุคลายความเหงาลงได้บ้างค่ะ ภาพไม่ต่างกันนี้ไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ชัยภูมิค่ะ พิกัดนี้จากชัยภูมิคุณนทีนินกลัดปักหมุดรายงานเข้ามานะคะ บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นก็คือการรับประกาศนียบัตรของนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ คุณตาคุณยายเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ในโรงเรียนผู้สูงอายุมาทำกิจกรรมร่วมกันตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา ภายใต้การดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ลูกๆหลานๆในชุมชนเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมมาคอยช่วยกันดูแล สิ่งที่ได้เรียนรู้หลักๆ ก็คงเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะการป้องกันภาวะสมองเสื่อมในผู้สูงวัยนะคะ แล้วก็มีการฝึกอาชีพหารายได้เสริมกันด้วยค่ะ